นี่นะครับน้องภูมิเบบี้ภูมินะครับอยู่กลางแม่น้ำแม่แตงเลยอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะมันเป็นแพกลางน้ำนะเขามาเล่นน้ำกันนะ น้องภูมิก็มานั่งกินอะไรด้วยนะนี่นะครับ โน่นโน่นแม่หญิงนั่งอยู่นู่นเนาะ อ่ะไป แล้วเรากำลังจะไปดู ลูกโป่งกันนู่นนะฮะอยู่ใต้สะพานนู่นนะเดี๋ยวไปดูว่า
น้ำโอ้ยหนู
น้องภูมิจะได้ลูกโป่งหรือเปล่าหรือว่าได้ของเล่นอะไรนะ ไปเราเข้าไปดูนู่นตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นพี่ๆเขาล่องห่วงยางกันนะ นู่นเขามีนั่งกินอยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับ โอ้โหตรงนู้นนู่นคึกคักมากมีแพ
น้ำแบกซาเลยอ่ะ
อะไรนะครับ ภูมิเดินระวังนะ น้ำมันไม่ลึกนะครับแต่ว่าต้องเดินระวังระวังสะดุดก้อนหินล้ม อ่า ตรงนู้นมีแพลอยน้ำที่เป็นการ์ตูนเยอะเลยนะครับเป็นห่วงยางลอยน้ำการ์ตูนเป่าลมอะไรพวกนี้นะอยู่ทางนู้น อ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าน้องภูมิ เฮ้ยน้ำมันลึกอะน้องภูมิ น้องภูมิต้องเดินไปทางนี้น้องภูมิเดินไปทางนี้ทางนี้เอาแล้วน้องภูมิจะเปียกน้องภูมิมานี้ อ่าไปน้องภูมิมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูไปดู น้องภูมิจะมาซื้อลูกโป่งอ่ะ อ่า
นะครับ ฟังฟังฟังน้ำน้ำเต็มมาก
ครับครับ โอ้ยตรงนู้นน่าจะน้ำลึกนะตรงนู้นเด็กเล็กน่าจะเล่นไม่ได้หรือเปล่า มีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีสไปเดอร์แมนนะพ่อเห็นนะ น้องภูมิเอาตัวอะไรอะ
เขาอยากเอาไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์เหรอเฮ้ยภูมิมีสควิดเกมนะ เนี่ย เอาสควิดเกมไหมเอาวงกลมหรือสามเหลี่ยม เอาอันไหน เอาอันไหนมันมีสามเหลี่ยมกับวงกลมเนี่ย
เอาสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอันนี้นะ โอเคเอาเอาสามเหลี่ยมอันนึงนะครับ อ่าตอนนี้น้องภูมิได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอดูก่อน อ่านี่นี่นี่เป็นสควิดเกมสีแดงนะครับ โอเค อ่ะ ไป เรากลับกันดีกว่า
อายุน้ำจะท่วมหนังโบน่ะ
ครับ หืม
น้ำน้ำจะท่วมมันอ่ะ
ก็ใช่อะดิน้ำมันลึกอะเดี๋ยวเปียกกางเกงน้องภูมิเปียกกางเกงข้างหลังไปแล้วน่ะ
ฮะ
เนี่ยเหมือนเปียกกางเกงข้างหลังไปแล้ว เดินไปตรงที่มันตื้นๆดิอ่าตรงนี้น้องภูมิได้แล้วไปกลับไปหาแม่กัน กลับไปหาแม่กันครับ อ่านู่นนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่ซุ้มนะฮะตรงซุ้มก็เสียงเพลงดังนะฮะ ก็น่าจะถ่ายอะไรไม่ได้ยินอันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศนะครับที่อำเภอแม่แตงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะ
ไปวันนั้นแล้วเจอใหม่บ๊ายบาย
Shoe fly shoe, flies in the buttermilk, shoe fly shoe, flies in the buttermilk, shoe fly shoe, skip to my.